หลังจากที่เรามี username แล้วก็ password นะครับ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วผ่านแล้วนะครับเนาะ ให้นักเรียนปฏิบัติต่อไปเลยนะครับ ดังนี้นะครับเนาะ เมื่อเราสมัครได้แล้วจะได้หน้านี้ใช่ไหมครับ ต่อจากขั้นตอนที่แล้ว ให้เราคลิกที่ชื่อของเรานะครับ ที่เราได้สมัครแล้วเนาะ คลิกไปเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับเนาะ ขึ้นหน้าประวัติการทำโจทย์ของตนเอง อันนี้ก็คือครูยังไม่เคย ทำโจทย์มาก่อนนะครับ ครูยังไม่เคยเข้าทำโจทย์มาก่อนนะครับ ในส่วนนี้เราต้องอนุญาตก่อนนะครับว่าให้มีผู้ที่สามารถเข้ามาดูได้ว่าเราทำโจทย์ได้กี่ข้อแล้วทำโจทย์ ไปถึงไหนแล้วนะครับ โดยที่จะไปกำหนดผู้ที่เข้ามาดูได้นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ไปตรงที่รายชื่อผู้ดูประวัติเห็นไหมด้านซ้ายมือมันจะมีเรียงลงมาเนาะคำว่ารายชื่อผู้ดูประวัติตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปนะครับ คำว่ารายชื่อผู้ที่สามารถดูประวัติยังไม่มีรายชื่อ เพราะว่าครูยังไม่เคยกรอกใคร ยังไม่เคยให้ใครดูประวัติครูได้นะครับ โดยนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำนะครับ นักเรียนจะต้องกรอกประวัตินะครับ กรอกประวัติให้ใครบ้างนะครับ1นะครับ พิมพ์ชื่อนี้ลงไปนะครับ ณสุดานะครับ นักเรียน ณสุดานะครับ นอนเนนสอเสือสระอุนอเด็กสระอา แล้วก็กดค้นหานะครับ จะขึ้นณสุดาหลายอันใช่ไหม3อันนะครับ นอนเนนสอเสือสระอุดอเด็กสระอา ณสุดานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรานะครับเลือกนะครับณสุดาที่ มีคำว่าโรงเรียนสพมนครสวรรค์เห็นไหมมันมี3ณสุดาเนาะมันมีณสุดาสพมนครสวรรค์ณสุดา นาหนองทุ่มณสุดาเขาสามยอดให้เราเลือกณสุดาสพมนครสวรรค์นะครับคนนี้เป็นสนนะครับ ที่เขาจะเข้ามาตรวจว่าเราได้เข้าไปทำแล้วนะครับ ให้เรากดอนุญาตให้ดูประวัติ เสร็จแล้วเขาจะถามอีกครั้งหนึ่งว่าใช่หรือไม่ เราก็ตรวจสอบเนาะว่าใช่ณสุดาโรงเรียนสพมนครสวรรค์หรือยัง ถ้าใช่เราก็กดตอบใช่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับณสุดาแรกนะครับ แล้วนะครับ คนต่อไปนะครับที่เราจะกรอกนะครับ ก็คือ ชื่อของคุณครูนั่นเองนะครับ ชื่อของคุณครู โดยชื่อใครบ้างนะครับ ก็ชื่อคุณครูที่สอนภาษาไทยชั้นม.3 เรา คณิตศาสตร์ชั้นม.3 เรา วิทยาศาสตร์ชั้นม.3 เรานะครับ สมมุติครูจะกรอกชื่อ คุณครู ปิยวรรณนะครับครูคิมนะครับ ครูก็พิมพ์ชื่อไป ยวรรณ ตู้แก้วนะครับ ชื่อครูคิมนะครับ ก็ขึ้นชื่อครูคิมใช่ไหม โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์นี่คือคุณครูของเราเราก็อนุญาตให้คุณครูคิมดูประวัติได้แล้วก็กดไปที่ใช่นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ2คนนะครับเราไปเพิ่มใครอีกนะครับอันนี้ครูวิทยาศาสตร์แล้วครูคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ชั้นม.3 นะครับ คุณครูกุหลาบนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อของคุณครูท่านไปนะครับ คุณครูกุหลาบมากมีนะครับ อันนี้ครูพิมพ์ผิดเนาะติดไม้ไต่คูมาด้วย ก็ขึ้นชื่อของคุณครูกุหลาบนะครับแล้วก็อนุญาตให้ดูประวัติได้แล้วก็ติ๊กที่ใช่นะครับ ใครอีกครับคุณครูที่สอนภาษาไทยนะครับ คุณครูแป้งใช่ไหมครูสุภัตตานะครับเราก็พิมพ์ไปนะครับ ถ้าพิมพ์ชื่อนะครับสมมุติว่าเราพิมพ์นามสกุลครูก็ได้นะครับสมมุติลองพิมพ์ดู เราลองค้นหาดูซิเจอไหมเจอนามสกุลครูเขาไหม เราเจอแล้วใช่ไหมนี่ไงตรงนี้ไง งามสะอาดนางสาวสุภัตตางามสะอาดนี่คือชื่อคุณครูสอนภาษาไทยเราแล้วก็ อนุญาตนะครับแล้วเราก็กดใช่นะครับ ทีนี้คนที่จะเข้ามาดูคะแนนเราได้ดูว่าเราทำถึงไหนแล้วก็จะมีทั้งหมด4คนนะครับก็คือครูกุหลาบมีสอนอที่เขตนะครับ มีคุณครูคิมมีคุณครูแป้งนะครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเสร็จนะครับในการอนุญาตให้ คุณครูหรือว่าสอนอนั้นเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำข้อสอบยังไงเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับ